พี่น้อง FC ทั่วโลก ทั่วภาคอีสาน ทั่วประเทศไทยของเฮา
เอาแม่นไผมาล่ะครับบาดนี้ เสื้อลายๆ
หาข้าวสู่พ่อกินครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้หมอลำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หาข้าวสู่พ่อกินครับ
หมอลำกลอนประยุกต์ชื่อดังตัวลูกชายธีรวัฒน์ บ๊อบบี้
แม่
ครับ คุณน้อง
แม่
ครับ คุณน้อง
โอ้ยเนาะ
มา ใบกว่าสิมายามบ้านเลย โอ้ย มาตุ้มมาโฮมกันครับ
สวัสดีค่ะพ่อ ค่ะ ดีใจ ดีใจพ่อมายาม
แม่นดีใจบ่ เลยมันมาให้กูยากอีกแล้วเนาะ ปฏิว่า
ว้าย ดีใจตัว เพิ่นบ่น่ะ ลูกเต้าเขาหาอันแนวอยู่แนวกินมาสู่กิน หมกต่อหายากพุ่นเด้พ่อ หามาไว้
มันบ่แม่นหายากอีก มันยากอีหลีเด้นี่ มันยากอีหลีเด้
บ่เป็นของสาก
แล้วของมักพอเด้นี่
เด้ พ่อมักต่อติ
โอ้ย
แกงใส่อันหน่อไม้ส้มหรือหมกแบบนี้ที่มัก จังใดก็ได้
นี่ละมักจังซี่ล่ะนี่
เด้
เดี๋ยวพ่อสิกินให้ดูนี่ โอ้ย โอ้ยเนาะ หากินน่ะมีหยังอีกเนาะมันน่ะ
ผลไม้ครับ
โอ้ย
เนาะ
มาจากโมงจากยามพ่อออกจากบ้านมาน่ะ
พอออกบ่าย 2 มาครับ ยายฉวีวรรณ ยายแล้วก็ไป
พี่อ้นก็มาแล้วครับ พี่อ้นเขียวก็มา โอ้ย เนี่ย
ความตั้งใจนี่
ไอ้อ้น สิมายามก็มา
สิมายาม ลูกธีรวัฒน์ ลูกบ๊อบบี้ พอบอกว่า เอิ้นหอมจันทร์มาให้พ่อเบิ่งหน้ามันแหน่ พ่อเบิ่งมันซุมื้อซุมื้อ แล้วก็หัวมันหยอกกัน มันหัวกัน
ในยูทูบเหรอที่ครับ
แต่ว่าพ่อน่ะสิถามอยู่แนวหนึ่งมื้อนี้ คนสิคิดคือกันบ่น้อกับปอฉลาดกับอังคณา
ถามว่าจังใด
ถามว่า โอ๊ย กูลืมกินข้าว
กินไปนำ กินไปนำ ถามไปนำ น้ำซ่าได้ไปน้ำซ่า
น้ำซ่า
ตอนนี้พวก
ที่
บ่ทาย
เออ
พอเป็นศิลปินแห่งชาติมันยาก
อันนี้
เอาไหมครับ เอาไหม เอาไหม อันระวังนี่ไหม ถามว่าอันเดี๋ยวเว้าใหม่นะครับ กูลืมกินข้าว ว่าจังซี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวให้อื่นก่อนเลย
โอ้ย เริ่มกินข้าว
เออ
คันเริ่มกินนี่เบาหวานขึ้นแล้วเด้
พี่
กินละ 2 เม็ดอะก่อนอาหาร
เป็นเบาหวานติพ่อ คือบ่เป็นนักหวานไปเป็นหยังเบาหวาน
จังว่าว่ากูว่าเนี่ย มันเขาบอกเป็นนักหวานโลด
เออ นี่ ยาดีในนี่ แก้เบาหวาน
ต้มไก่
ต้มไก่ใส่
ใส่เพิ่นจะบอก
ใส่ยาดีเลยนี่ เอ้า อันนี้เขาว่าชานี่เป็นยาอันลดเบาหวานนำเลยพ่อ ต้มกินซุมื้อก็ได้
ได้เท่านี้ครับ
นี่ใส่ในนี่แห้งแซ่บ เพิ่มรสชาติ
ผู้ใดต้มมันก็แซ่บ
เหมือนหมอลำธีรวัฒน์ติต้ม คักขนาด
ทุกคนมันก็เอาไปให้กิน
เอายัง
ก้อย ก้อยหยังเนาะ ก้อยบางบ่
บางคือก้อยฟาน
โอ้ย โอ้ย ก้อยฟาน
เออ มันก้อยฟานตั๊ว
แนวกินมีหยังแน่ล่ะครับพ่อ
อันนี้ต้มไก่
ไก่
ไก่ใหญ่มาก
เออ
อันนี้
อันนี้ย่างไก่
ย่างไก่
หมอแคนสวนเนี่ยย่างว่าซั่น
แม่น
บ่
หมอแคนสวนเนี่ยเป็นผู้ลงมือว่าซั่นครับ
เพราะมันเป็นดำๆ เนาะ
กับอันนี้
เราอยู่ไสผู้ท่านเห็นพ่อก็บ่จัก
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปไส
เอาเราไปหา
บ่กินแต่บ่
แนวกินอีกบ่อ้ายน่ะ
ย่านจะพ่อบ่ได้กิน
เออ แล่นหน้าแล่นหลังอยู่นี่ เอาพ่อบ่เอาตำบักหุ่งติ
แซ่บแซ่บอ่ะ
บ่เอา
โอเค แซ่บ
ตำบักหุ่งให้ตุ้มผู้เฒ่ากินซะ
เออ
ผู้หนุ่มกินดิ
ผู้เฒ่ากินตำบักหุ่งเหรอติ
คันได้หมดนี่บ่
มันแซ่บนำผักอีตู่ไทยครับ
พ่อยังลำอยู่บ่เดี๋ยวนี้
หืม
ลำอยู่บ่
นี่เราสิถามคือบักอะไรไร พอลำอยู่หน้าฮ้านระว่างสิล่ะ ย่างกูอะ พ่อใหญ่ปอสลัด
เออ
ข้อยถามเจ้าเนี่ย แม่นหยังเอาหำ ข้อยฟังเจ้ามาแต่โดนแล้ว บัดใดเจ้าสิเซาลำ ผมว่า
นี่มันคักเนาะ
ร่างสีเจ็ด
เอาก่อนเลยเด้อ เอาก่อนเลยพี่ บ่ต้องห่วง เอาก่อนเลย
เหมือนแต่บ่ เพราะว่าเหมือนคนถามก็บ่
เออ
อันนี้ถามติดตอบเด้อบัดนี้เด้อ ตราบใดกูซักมันก็เข้าไปบ่ได้ กูจังสิเซา ตราบใดที่คนเซาจ้าง กูก็สิเซา
เออ ใจมันมักอยู่เนาะพ่อเนาะ มันมัก
ขึ้นอยู่กับพี่น้องที่เจ้ามัก
อ่ะ มาแล้ว โดยเฉพาะมือปิ้งไก่มาแล้วครับ
เออ มาแล้ว มาแล้วบัดนี้
นี่ แมวเล่ แมวเล่
ไผล่ะ
นี่นะนี่ แมวเล่
ไผล่ะ ไผล่ะ
สวน เข้าสวน
ไผล่ะ
เด้อ
ไผล่ะ ย่างไก่
ว้าย
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
มาแล้ว มาแล้ว
ควร
หันกล้องไปแน่
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
นี่ล่ะหัวหน้า
อันนี้น้ำปานะคอย
โอ้ น้ำปานะ น้ำปานะ น้ำปานะ
น้ำฮ้อน น้ำฮ้อน กินน้ำฮ้อนใส่บักนาว
โอ้
เพิ่นใส่เสียงหลาย
ใช่ อยู่ไสน้อ
หมอแคนก็ได้ใส่เสียงหลาย หมอแคนก็ได้
สิไปใส่น้ำฮ้อนดีกว่า
เอา เห็นกับพ่อปอไปนี่ ว้าย
เอาเจ้
โอ้ย
ครับ
โอ้ย เนาะ เจ้าก็ได้
โอ้ย ผมว่าแม่นอันนั้นมือเฟื่อมผม ผมว่าแม่นมือเชี่ยบอดผม
เออ เออ เอ้ย
หน้าตาคือกันติ
คือกันติ
โอ้ย แต่ว่าตาเล่าอีหยังเล่าคือหลานะ
เออ
คือหลาสวน
พ่อปอกับเจ้าเนี่ย คือกันติ
บ่ บ่
ตาถึง
เจ้าแม่อายุหน่อยๆ บ่สู้พ่อละเด้อ
ว้าย ว้าย บ่ได้เด้นั่น บ่ได้เด้นั่น เห็นบ่ สวนบ่ธรรมดาเด้
ใกล้กันนี่ก็จักว่าไผ
นั่นนี่
เออ จักไผเป็นไผ
โอ้โห
จักไผเป็นไผนี่ดังคือกันเด้ สวนก็ได้ บ่ธรรมดา
ธรรมดาเด้
จักไผเป็นไผฟังโลด
ดังแล้วดังไฟจนว่าพอแห้ง
สูงบ่ได้หรอก สวนบ่ สวนบ่ได้หรอก
นั่นเห็นบ่ พ่อปอยังยอมรับเลยเห็นบ่ เออ
แซ่บบ่ปะ
มัดปากมัน
ปิ้งไก่
ตอนเนี่ย
สวนนี่นี่ปิ้ง
ตอนนี่ซื้อ
บ่แก้มสวนเด้อนั่น
โอ้
ห้างเดียว
ก็มาจะใส่
เอาเพิ่นก็เกี่ยวมาแต่ต้นไม้
คนได้หัวนำอีกแล้วนี่ก็
บัดนี้จังซี่เด้อป่า ห้างหนึ่งหนึ่งห้าเที่ย
เอาขึ้นหนึ่งเลย
มันเต็มหวดมันหลาย
โอ้
มันสมบ่จ้ะ
เอาจังซี่ ต่อไปคันได้นะ แพ็คใส่อันนั้นแล้วก็ต้องเข้าได้ไปให้เมืองอุบล
แตนเอาบ่ป่า
เอาทั้งแตนเอาทั้งตอ
เออ เอาไว้สู่กันเบิ่ง เออ
เอาทั้งแตนเอาทั้งตอ
อันแซ่บบ่ป่าเนี่ย น่ะ ย่างไก่
เออ เออ ย่าง เออ เออ
ยังบ่ทันได้กิน
โอ้ย
ข้าแซ่บ ข้าแซ่บบ่นี่อยู่นี่
เลี้ยงปรุงนี่ โอ้
เลี้ยงหยังเกาะ เลี้ยงหยังเกาะ
ฝีมือล้วนๆ
เลี้ยงหยังเกาะ
ปรุง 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 เอาอวยไปทางที่ปรุง
กูจะได้เที่ยวมาดูมันเด้อ
มาเลยครับ นี่ นาสิมาตอนวันอาทิตย์เนาะ
นั่น นั่น นั่น
เห็ดตะไคร้
เออ นั่น นั่น นั่น
น้องเก็บมื้อ
โอ้ มันเรียกเกิดวันอาทิตย์น้องพะนะบัด
น้องสวน
โอ้ย คือว่าน้องบัดนี้
เอ้า
ตอนนั้นมันก็เป็นอ้ายกูเลย
เออ แน่ แน่
ว่าเอาไปเอามาแล้วบ่ทันเฒ่า
โอ้
ต้องการกับพ่อใหญ่แหลม
อย่า อย่า
สวัสดีครับอ้าย เขาก็ว่าเลยแล้ว สวัสดีน้อง พ่อใหญ่แหลม เห็นเขาแล้วถามอายุกัน ได้ 72 โอ้ย เจ้าเกิดวันที่ของท่านนี่วะ น้องคอย ต่อไปจงเอิ้นคอยอ้ายเด้อ
ว้าย โอ้ย น้องว่าเป็นจังซั่น
ไปไหนหรอก
โอ้ น้อง
ว่าอัน
น้อง
ให้ลากินน้ำก่อน ให้ป๋าเชิญป๋ากินซะก่อน
เออย่าง
อันนี้นี่เฮ็ดพิเศษเลยสำหรับพ่อปอ
ปรุง ปรุง เออ
ขอบคุณ ขอบคุณเลย
ปรุง ปรุงได้ก่อน
แต่ว่าซุมมันแดงบ่ต้อง มันบ่มีแดงกันแล้วกันละ บ่แม่นน้ำโค้กแดงอ่ะ
น้ำปะนะบ่
เอาบ้านนี่น้ำเย็นครับ
ถ่ายไป ถ่ายไปแล้วคุณเด้อ เดี๋ยวถ่ายมาแล้วพี่ เอามา
ให้กินคักๆ กันเนาะ
เอามา เอา เดี๋ยวมา
โอ้
ถ่ายไปนี่ไปแน่สุขดา
มันยากยาก
ธรรมดา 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 จัด จัด บ๊อบบี้
สิตัดลงแล้ว สิตัดลงเดี๋ยวนี้แล้ว
กินข้าวซะก่อน
กินข้าวก่อน
คำ